สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศในประเทศ FC เก่า FC ใหม่ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายเพ็ญเหมือนเดิมนะคะ มันเอามา อัปเดตตามค่ำอีก รอบค่ำตกเมื่อกลางวันแล้วไม่พอเอารอบค่ำอีกแล้วค่ะ รอบค่ำอีกแล้วทุกคน กรีดยางรู้อยู่ว่าฝนจะตกลูกเอ้ยยังไปเนาะ หยอดน้ำกรดทันไหมอะ นี่แหละความลำบากเนาะ ตกหนักนะเนี่ย ก็แรงพอสมควรนะทุกคน รอบค่ำ โอ้โห แรงนะ ตกรอบค่ำทุกคน ที่บ้านทุกคนตกไหมอ่ะ ให้ดูแต่คลิปฝนตกแหละเป็นเดือนแล้วค่ะ เป็นเดือนเลยทุกคน หยอดน้ำกรดทันไหม วันนี้ทั้งวันเลยนะ เขาลินอยู่ทั้งวันเลยลินอยู่นั่นแหละ ลินทั้งวันน่ะ เริ่มซาแล้วทุกคน ในรอบ ข้าม หยุดแล้ว หยุดแล้ว อ่ะ มาอีกแล้ว ฟ้าร้อง นะ อะไรอะ อะไร เหมือนจะลมเหมือนจะหยุด เหมือนจะมาแรง เหมือนจะหยุด อ่ะตกลงจะเอายังไง จะเอายังไงตกลงจะหยุดจะหยุดหรือไม่หยุด ไปแล้วไปแล้วทุกคน ไปแล้ว ตกทางไหน ทางนี้นะ อยากอุ่นหัว หยุดแล้วจะมาอีกเปล่าไม่รู้นะมาทางนี้ ป่ายาง เปียกหมด นมสดข้ามมานี่เลย ข้ามมา ไปทางไหน เดี๋ยวตัวแสบมานี่เลย ฝนตกแล้วเร็วๆมานี่ อยู่ใต้รถนู่น แม่นันเขายังไม่มาเลย จดจดจดมาเร็ว อยู่ใต้รถนู่นนะ มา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 เร็วเร็วเร็ว อะไรวะ อะไรวะ อะไรวะจะไปทางไหนอะ อ๋อ อ๋อเขากลัวทางนี้เขากลัวเขาไปทางนี้อ๋อฮะ อ๋อ อ๋อรู้นี่ โอ้เหรอ อ๋อ กลัวแฉะกลัวติดดินว่างั้นเถอะ ไหนอะ กลัวดินติดขาเหรอ วิ่งอ้อมไปนู่นเลยแหมลูกอีก ฝนตกอ่ะ นั่นแหละชอบเที่ยวดีนะ ใครมันชอบเที่ยวอย่างนี้แหละ ถึงแล้ว